วันนี้นะคะมาฟังเหตุผลของคนนอกใจ และวิธีรับมือปัญหาชีวิตคู่ นอกใจเป็นปัญหาของชีวิตคู่ที่หลายคนเคยมีประสบการณ์น่าปวดหัวแบบนี้มาก่อน เมื่อพบว่าอีกฝ่ายนอกใจ ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมักเป็นความเสียใจ โกรธ ผิดหวัง และความรู้สึกเจ็บปวดในระยะยาว บ่อยครั้งที่กระทบต่อสุขภาพร่างกายอีกด้วย ทั้งนี้รูปแบบของการนอกใจที่พบเจอ อาจแตกต่างกัน วิธีการรับมือของแต่ละคนจึงอาจแตกต่างกันไปด้วย การนอกใจเป็นการทำลายคำมั่นสัญญาความซื่อสัตย์ระหว่างคู่รักที่เคยมีให้แก่กัน คำมั่นสัญญานั้นอาจเป็นได้ทั้งคำสาบานต่อหน้าสักขีพยานในงานแต่งงาน การตกลงระหว่างคนสองคนหรือบางครั้งอาจเป็นความเชื่อใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด การนอกใจอาจนำมาซึ่งความสับสนและข้อสงสัยมากมาย ทั้งสาเหตุของการนอกใจและวิธีรับมือหลังถูกนอกใจ โดยอาจหาคำตอบที่คุณสงสัย การนอกใจเกิดจากอะไรบ้าง หลายคนอาจเข้าใจว่าการนอกใจเกิดขึ้นเพราะปัญหาเรื่องบนเตียง แต่รู้หรือไม่ว่าเพศสัมพันธ์ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้คนรัก นอกใจคุณ ลองตรวจเช็คว่าคู่ของคุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ความโกรธ ความหงุดหงิด และความไม่พอใจในตัวคนรัก อาจทำให้เกิดความนอกใจได้ เช่น ความโกรธเมื่อคนรักไม่เข้าใจหรือไม่พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ต้องการ ความโมโหหลังจากมีปากเสียงกัน หรือความโกรธแค้น และต้องการจะเอาคืนหลังถูกนอกใจ เพราะอาจให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เคยได้รับ สาเหตุเหล่านี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการนอกใจคนรักของตนเอง และเริ่มไปสนิทสนมกับคนอื่น การหมดรักต่อกัน ช่วงที่เริ่มสร้างความสัมพันธ์ เส้นทางความรักมักดูราบรื่นและสดใส แต่ความรักของคนสองคนจะจืดจางลงตามกาลเวลาเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเริ่มขาดความรู้สึกดีๆให้แก่กัน จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ห่างไกลกันขึ้นเรื่อยๆ ความผูกพันและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็จะลดลง และอาจนำไปสู่การนอกใจได้ ปัญหาสุขภาพ ปัญหาสุขภาพอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการนอกใจขึ้นได้ โดยเฉพาะโรคประจำตัวเรื้อรัง ความพิการทางร่างกาย หรือความผิดปกติทางจิตใจ เช่น ผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือโรคไบโพลาร์ ความต้องการที่ต่างกัน ความต้องการที่ไม่ตรงกันอาจทำให้เกิดความขัดแย้งได้ ทั้งเรื่องของความต้องการมีเพศสัมพันธ์ที่ต่างกันหรือความต้องการการกำหนดสถานะความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการความต้องการสานสัมพันธ์อย่างจริงจัง แต่อีกฝ่ายอาจไม่ต้องการสร้างพันธะในระยะยาว อาจนำไปสู่การยุติความสัมพันธ์และการนอกใจได้ การชื่นชมความแปลกใหม่ การคุ้นชินสนิทสนมคนเดิมๆอาจเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับบางคน เกิดขึ้นเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบื่อหน่ายรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองและต้องการแสวงหาความแปลกใหม่จากคนที่สามารถดึงดูดความสนใจและสร้างความตื่นเต้นได้ดีกว่าคนรักของตน เช่น พูดคุยหรือทำกิจกรรมในหัวข้อที่สนใจหรือหาคนที่สามารถตอบสนองเรื่องบนเตียงได้อย่างไม่จำเจ การนอกใจส่งผลอย่างไรต่อชีวิต การนอกใจมักตามมาด้วยปัญหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้เกิดความทุกข์ใจที่ยากต่อความเยียวยาทั้งคนที่ถูกนอกใจและคนที่เป็นฝ่ายนอกใจ ความระหองระแหงในความสัมพันธ์นี้เองที่ทำให้คู่รักหลายคู่ต้องจบความสัมพันธ์ลง โดยสถิติพบว่าการนอกใจถือเป็นสาเหตุหลักของการหย่าร้าง ที่ทำให้คู่รักต้องเข้ารับการบำบัดรักษากับจิตแพทย์ นอกจากนี้การถูกนอกใจอาจทำให้เกิดโรคทั้งกายและจิตใจ เช่น โรคเกี่ยวกับหัวใจ ซึ่งเป็นภาวะความผิดปกติของหัวใจที่มักเกิดขึ้นพบเจอเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคพฤติกรรมการผิดปกติ และการใช้สารเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว รับมืออย่างไรที่ถูกนอกใจ ความสับสน เสียใจ และผิดหวังที่ถูกนอกใจมักจะทำให้เกิดการคิดหาทางออกของชีวิตคู่ดูเป็นเรื่องยาก ลองใช้วิธีเหล่านี้เพื่อรับมือปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เวลากับตัวเองรู้สึกผิดหวัง โกรธ และเสียใจ โดยไม่พยายามหลีกเลี่ยงหรือเก็บอารมณ์เหล่านั้นไว้ ควรหาสาเหตุของการนอกใจ ทำความเข้าใจและยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างค่อยเป็นค่อยไป หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์โต้เถียง ควรให้พื้นที่แต่ละคนในการคิดและปรับอารมณ์ก่อนจะพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน เปิดใจพูดคุยกับคนที่เกี่ยวกับสาเหตุของการนอกใจให้ชัดเจน ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนของตนเองและคู่ของคุณ โดยถามว่าสาเหตุสร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่ และให้โอกาสเขาได้อีกครั้งหรือไม่ และถามอีกฝ่ายว่าเขาต้องการไปต่อความสัมพันธ์นี้ หรือต้องการยุติความสัมพันธ์ด้วยการแยกทาง ปรึกษาจิตแพทย์หากพบว่าไม่สามารถหาทางออกด้วยตนเองได้ การเข้ารับปรึกษาและการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญอาจทำให้คุณได้รับความรู้สึกไม่สบายใจและเรียนรู้รับมือปัญหาจากการนอกใจได้ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดการนอกใจไม่เคยส่งผลดีต่อทั้งสองฝ่าย และไม่ควรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคู่รัก แต่หากเกิดนอกใจ แต่หากเกิดการนอกใจขึ้นแล้ว ควรค่อยๆทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และจะช่วยให้ผ่านช่วงเวลาที่ยุ่งยากและเจ็บปวดไปได้เร็วขึ้น ทั้งนี้คู่รักควรตกลงเรื่องของความต้องการของฝ่ายให้ชัดเจน และพูดคุยเพื่อแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา จึงจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นและลดปัญหาการนอกใจได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นปัญหานะคะของการนอกใจนะคะ และวิธีการรับมือต่างๆนะคะ คุณก็ลองฟังดูนะคะ แล้วก็ลองกลับไปพิจารณาดูนะคะว่าวิธีเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ไหมนะคะ ถึงก็ลองฟังกันดูค่ะ ให้ลดความโกรธและให้มีสตินะคะ ในการใช้ชีวิตสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก็ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ